ด้วย ไหนวะ นั่นไงคอก เจอคอกแล้ว ลงกัน
เอาไงเดีย เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวสืบดูก่อน
นี่เขาอยู่สวนยาง
เย้ยอย่าเพิ่งให้วัวกินนะ เดี๋ยวมันมีน้ำตาล เดี๋ยวมันดีด เอออย่าเพิ่งให้กิน
เฮ้ยไม่ได้
ถอยเบี่ยงมาดิ
ไม่ได้ไม่ได้เบี่ยงมาเพราะว่ามันต้องมีเบี่ยงมาไม่งั้นมันมัดไม่ได้
ต้นเบี่ยงซ้ายดิ
เบี่ยงซ้ายเข้ามาใกล้ๆ
ถอยเบี่ยงซ้ายถอยซ้าย
เดินหน้าก่อนแล้วก็เบี่ยงซ้ายมา เดินหน้าไปหน่อยแล้วเบี่ยงซ้าย
ต้น ต้น
หักหักหักเลยหักเลย หักหมดแล้วกระถางไอ้ลำขึ้นมาสินขึ้น ขึ้นข้างบนขึ้นของวัวเร็ว ไม่ต้องเลยไม่จะลีลา เด็กไม่กิน เอาตัวไหน
บ้านสุดท้ายใหญ่คู่
เล็กคู่เล็กคู่
เฮ้ยชิวจริงเลย
แน่นอน
เจ็บปาก
แสบแล้วตัวเล็กเนี่ย
ปิดคู่ไว้ป่ะ
เรื่องอย่างเงี้ยดี
มา อุ้มลงมาเลย
เดี๋ยวเชือกมาก่อนเดี๋ยวเปิด
ไม่เป็นไรเก่งเก่งเขา
ขั้นตอน
เดี๋ยว
มาเนี่ยมาเนี่ยมา
มัดเลยมัดเลยมัดเลย ปั๊บปั๊บมัดชัวร์
เดี๋ยวเพิ่งมายังเพิ่งมาตัวนี้มัด
ไอตัวนี้ใช่ป่ะ
ใช่มัดปลูกก่อนปลูกก่อน เดี๋ยวเปิดปุ๊บแม่งเหมือนไอ้ตัวนั้นไหน มองหน้ากูปุ๊บเดินเลย
มัดไป
มัดตัวนั้นได้ก่อนรู้แล้ว ผมอ่ะดันเข้าเนี่ย
มา ขึ้นมาเลย
ไอ้ไฟนี้ก็เจอมาแล้ว เฮ้ย เอา ไปเลยครับ เย็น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 
เฮ้ยคันนี้ต้องมา อุ้มอุ้ม ขาติดหยุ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 ด
เอ้าเว้ย
มัดมัดมัด
ปล่อยไม่ได้
มัดมัดมัดพอพอพอหนีปล่อยปล่อยออกห่างออกห่างออกห่างให้นิ่งให้นิ่งออกห่าง
จะหลุดแล้ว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 นะ
พอ
พอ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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอารีบเอาลงมาเลยตัวนั้นน่ะเราจะได้
จะหลุดแล้วนะ
เฮ้ย ล็อกคอดีๆเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุดพี่ จับคอดีๆเอา มารัดคอไป
โคตรโหดร้ายเลยอ่ะ แล้วโทรไปก่อน
เฮ้ยคุณหายใจแรงว่ะ
เหนื่อยเลย แม่ไม่หายใจโอ้จังหวะนี้
เอาไปปล่อยนอนมัดเลยพี่มัด
พี่กวางพี่กวางถอยออกมาตายเลย
ตายเลย
เดี๋ยว ผูกแล้วผูกแล้วผูกแล้ว เอ้า พอยัง
ผมบอกว่าอยู่กับผมรับจบรับจบนี่
ปล่อยนะบอกแล้วไม่มาไม่ได้แล้ว
จบรับจบ
จบ
โหน่ารักอ่ะ เซตนี้คู่กันเลยนะใหญ่ๆเล็กๆมันดีแล้วเนี่ยเอาไปเลยเอาไปเลยพี่เอาเข้าไปเลย ไม่เอาเข้าไปเลยดึงเข้าไปเลย
เขาแจ้มเขาแจ้มตัวนี้เขาแจ้ม
ไปเลย เข้าคอกนะ
พี่ตามขอเลยชำนาญชำนาญ
ไป ฮะ เรามีวิชาเรามีวิชา
โอ้ยนี่เอาอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงมัดก่อนมัดก่อน
เตี้ยๆเลยครับ
ฮะ รู้เรื่อง ไปกูไปละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้คนนี้แล้วเนี่ยไปข้างหน้าดิดึงหัวมา แล้วเข้าไปมัดเลย เข้าไปพันข้างหน้าได้
ช้าช้า
อยากโชว์อยากโชว์
เฮ้ยเชือกพันคนลากพันคนลาก ออกข้างที่ออกไปทางนู้นดิวิ่งไปนู้น
พี่ไปติดมัดเลยไปมัดในคอไปมัดในคอ
มัดในคอ มัดในคอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิปล่อยแล้ว
มัดตามมัดตาม
ถ่ายแล้วกู
มัดตามมัด
มัดเลยมัดเร็ว
ตามมัดตามไม่เป็นไรมัดก่อนมัดก่อนมัดก่อนเอามัดไว้ก่อน
ผูกเลยมัดดิมัดเลย เฮ้ย
ปล่อยปล่อย มัดก็ไม่นั่น
พอให้มันนิ่งแล้วให้เขามาแก้ไขเองไปมัดดีๆมัดดีๆ มัดไม่ มัดนี่ ให้เขามาให้เขามัด
ตัวออฟนะตัวเล็กตัวออฟ
เดี๋ยวให้ พี่เจ้าของมาถ่ายรูป
อ๋อมันได้ เพราะปกติคอมันสูงเชือกมันอยู่ต่ำมันจะไม่รัด ไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนั้นค่อยนั่นกัน หาน้ำให้มันกินหน่อยนะพี่นะ เอามานิมนต์หลวงพี่หลวงพี่
หลวงพี่
ให้ไปพระแจก พี่กวางมาพี่กวาง พี่บวยมาพี่บวย
เพราะว่าภาพจะดูสวยมาก
นี่ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
เคยแต่งแล้วเขาบอก
สองสาวเหรอพี่สามคนเหรอ
น่ารักนะไอ้สองตัว
มาลูกมามานี่มาเอาหนมเร็ว
มาข้างหน้ามาข้างหน้า
นิมนต์หลวงพี่ครับ
มาเอานมเอานม
เนี่ยอาจารย์มึงปกป้องอาจารย์เหรอ
น่ารักจะตาย
หลวงพี่อยู่ข้างผม
เอาเด็กมายืนหน้าเด็กมายืนหน้า
ตรงนี้
ป้องมึงไม่ดูแลกูเลย
รอนมด้วยรอนมด้วย
ปล่อยไฟป้องมารังแก
นมนมนม
นมนมนมไม่ยันนมป้องมึงไม่ดูแลกูเลย
อ้าว
พี่ป๊อปมารังแก
ไอตัวเล็กมายืนหน้าเด็กตัวเล็กไม่เห็นหน้าเลย
ยืนนี่ ยืนนี่ยืนนี่
จ้านมด้วยลูกเอามา
นี่เหลือที่สองเอา
เอามาเอานมมานี่เอานมมานี่
โอเค อ้าว
เดี๋ยว
1 2 3มองกล้อง one two three อีกที one two three โอเค
เอาไปสองเลยบ้านนู้นไม่มี
ลูกอ่ะเอานมเอาลูกอ่ะ
ให้น้องมันไว้ให้หมดเลย
บ้านนู้นไม่มีเด็กเล็กเอาไปเลยสองครับ
แล้วมึงไม่ให้ถุงพี่เขาไปเอ้า
ให้เขาถ่ายรูปก่อนไงเอาใส่ไปใส่ไปลูก
ตัวเล็กบอกกู
งง
โอเคลุงเรากลับแล้วนะ อ่ะยิ้มอ่ะ ถือลูก
ร้อง
ช่วยกันช่วยกันอุ้ยกันน้อย
หนูตังลูกตัง
จ้าก่อน
จ้าก่อนลูกจ้าก่อนจ้าก่อนจ้า จ้าก่อนลูก ถือมือเดียวจ้าเดียวเออถือนมอยู่
ได้หลายร้อยแล้วนะได้หลายร้อยนะ ได้หลายร้อยแล้ว ให้น้อง ยิ้มยิ้มได้ตังยิ้ม
พี่เต้นดึงไปแก้
เมื่อกี้ให้เขาไปแล้วไง
จ้าจ้าก่อนจ้าจ้างามๆจ้า
ผู้ชาย
ไปนะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วมั้งอ่ะหมอเต้บอกอย่าไปให้แม่นะ
อย่าให้แม่นะลูก
อย่าให้แม่นะลูก
แล้วแม่งไปเล่นหวยหมด
ลุงยืมก่อนลุงยืมก่อน
ได้หลายร้อยแล้วได้หลายร้อยแล้ว
ลุงยืมก่อน
ยาย
เหลือคู่สุดท้าย
เก็บได้เปล่าเก็บได้เปล่าเก็บได้เปล่านี่เก็บได้เปล่า
เก็บได้เปล่า
เก็บได้เปล่าแล้วนี่เอ๊ะ